สวัสดีครับพวกเราโอสวันนี้อยู่กับผมแนทนะครับ วันนี้เราจะมา deck profile ในส่วนของที่คน request กันมานั้นนั่นคือ deck profile ของเมสยาพระเจ้าของผมนั่นเอง ซึ่ง list นี้จะปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ จาก คลิปก่อนหน้านั้นที่ deck เอาตายนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่เจอกับนารุนะครับ ส่วน คลิปพระเจ้าตัวจริงก็เอาเป็นว่าไม่บูลลี่ดีกว่า โอเค intro โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เกรดศูนย์ก่อนเลยนะครับ ในส่วนของเกรดศูนย์เนี่ยผมจะใส่ตัวเริ่มเป็นใบนี้ครับ มันจะใส่ตัวเริ่มอะไรก็ได้นะสำหรับภาคนี้แต่ถามว่าทำไมถึงใส่ ใบนี้มา อันนี้คือ เป็นจิตวิทยานิดนึงให้เขาคิดว่าเราอะเล่นบันแต่ที่จริงอะเราไม่ได้เล่นบันเราใส่ตัวเริ่มนี้มา เพราะว่ามันจะมีเกรดหนึ่งที่เล่นกับตัวเริ่มตัวนี้ได้ เราใส่มาแบบ เหมือนหลอกเขาอะว่าเราจะเล่น deck นี้นะแต่ที่จริงไม่ใช่เราจะเล่นพระเจ้านั่นเองนะครับ ในส่วนของ trigger ครับ ผมจะใส่เป็น cri 8นะครับ draw 4แล้วก็ heal 4นั่นเองนะครับ ตามนี้เลย และแน่นอนครับ draw ต้องเป็น draw PG เท่านั้น นะครับ ถามว่าทำไมไม่ใส่ cri 6 draw 6นะครับ อันนี้ก็คือเนื่องจากว่า deck พระเจ้าเนี่ยมันเป็น deck ที่เน้นการจั่วอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าหากเราใส่ trigger draw เยอะเนี่ยก็จะ deck เอาตายนั่นเองนะครับ ผมเลยปรับมาเป็น cri 8 draw 4 heal 4นั่นเอง นะครับผม ถัดมาครับในส่วนของเกรดหนึ่ง เกรดหนึ่งก็จะใส่ค่อนข้างที่จะเหมือนคนอื่นนะครับ ในตอนนี้ก็จะใส่ Destiny Dweller 4 หรือว่า นกนะครับที่มีความสามารถลงช่อง van เนี่ยจะสามารถเปิด top ลงมาล็อกได้นะครับ ก็คือได้บอร์ดฟรี1ใบ แล้วก็มีความสามารถในช่อง rear guard นั่นคือเทละครั้ง soul blast 1เอา top มาล็อกนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า deck พระเจ้าเนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างกิน soul นะ ดังนั้นเราก็จะหาตัวที่สามารถเพิ่ม soul ได้อย่างตัวนี้ครับ เอามากดดันเขาได้ด้วยนั่นคือ ตัวที่ถ้าไม่การ์ด trigger เนี่ยเราจะยัด soul แล้วบวกหมื่นเราได้ soul ฟรีเราได้พลังฟรีนะครับ ใส่มา3ใบ ใส่4มัน ไม่รู้สิ มันเหมือนแบบ มันเฟ้อไปนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นด้วย ก็เลยเอามาใส่แค่นี้นะครับ ถัดมาครับ เป็น ตัวหงาย dam ของพระเจ้านะครับ skill บอกว่า ถ้าบนช่อง vanguard หรือ rear guard เนี่ยมี Harmonic Messiah ต้องเป็น Harmonic Messiah เท่านั้นนะครับ เราจะสามารถจ่ายค่า cost นั่นคือ soul blast แล้วก็ ล็อก unit นี้เพื่อ counter charge 1ใบก็ได้ แล้วถามว่าถ้าไม่มีให้ counter charge สามารถล็อกได้ไหมคำตอบคือล็อกได้นะครับ และถัดมาครับ จะเป็นคนนี้ครับใส่ 2 ใบ มีความสามารถที่ว่าเมื่อเห็นการ์ดลงมาล็อก หรือว่าเห็นการ์ดถูกล็อกเนี่ยเขาจะบวก 5,000 และพลังไม่ลดนะ มันจะไม่เหมือนเกรด3ที่ผมใส่ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ก็คือมัน stack ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ความเก่งของมันใส่ 2 ใบพอ ถามว่าใส่มาทำไม ใส่มาเพื่อมาเป็นตัว boost ก็ได้ เป็นตัวตีก็ได้นะครับ มันสามารถทำได้หลายหลายอย่างนะครับ แต่ใส่แค่ 2 ใบพอ เพราะว่า มันไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้น เพราะว่าเรามีตัวเพิ่มพลังเกรด3อยู่แล้ว เกรด3ก็เพิ่มพลังได้นั่นเองและสุดท้ายครับตัวบังคับเซฟครับ ใส่มาใบเดียวพอ เพราะว่า เอามาเจอพวกที่แบบ เน้นแถวหน้าเยอะๆพวก Accel เนี่ยค่อนข้างที่จะเกลียดใบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันพังแถวหน้าเขาได้ นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเกรด1ถัดมาครับในส่วนของเกรด2เกรด2เนี่ยจะใส่เป็น ตัว Burst Monk เนี่ยจะใส่แค่ 3 ใบพอ มีความสามารถที่ว่าเมื่อมันถูกปลดล็อก counter blast 1ดูการ์ดใบบนสุด 1 ใบ ถ้า การ์ดใบนั้น เป็นเกรดอะไรก็ได้จะเอาขึ้นมือครับ แล้วก็ถ้าเป็นเกรด3เนี่ยเราจะต้องทิ้งมือ 2 เพื่อลุก van นั่นเองนะครับ มันบังคับทิ้ง 2 นะ ถัดมาก็จะเป็น Blast Monk ใบนี้ใส่ 4 นะ บางคนเนี่ยเขาจะใส่ 3 นะ แต่ผมจะใส่ 4 เพราะว่า มันเอามาเพิ่ม soul นะครับ และตัวเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น นะครับ ในช่วงท้ายเกมที่ deck ใกล้หมดอะไรเงี้ย ผมเลยใส่แค่ใบนี้ 3 แล้วใบนี้ 4 แทนนะครับ มันมีความสามารถที่ว่าเมื่อตี vanguard นะครับ counter blast 1 bind การ์ดอีกฝ่ายใบไหนก็ได้นะครับ ในสภาพคว่ำแต่ถ้า bind เกรด2หรือสูงกว่าเนี่ย จะได้ soul charge นั่นเอง แล้วสุดท้ายครับก็จะใส่เป็น ตัวนี้นะครับ มีความสามารถก็คือ เมื่อมันตีใครก็ได้ตี rear หรือตี van ก็ได้ soul blast 1ทิ้งมือ1ครับ เอา top กองลงมาล็อก แล้วก็จั่ว1ใบ ใบนี้เอามาเติมบอร์ดเฉยๆ แล้วก็ทิ้งการ์ดที่เอาไว้ ไม่จำเป็นอ่ะ ก็คือเหมือนเราเอามาฟาร์มของหาของเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเปิดมาแล้วแม่งก็จะเป็น เกรด0นั่นแหละ นะครับถัดมาในส่วนของเกรด3แน่นอนครับ deck เมสยานะครับ เราจะใส่ เมสยา4ใบเลยนั่นเองนะครับ เมสยามี2ความสามารถนะครับ ความสามารถแรก นะครับ เมื่อมันตีจะทำการ เอาการ์ดจากกองไม่เกิน1ใบนะครับ ลงมาในสภาพล็อก ซึ่งมันบังคับ เปิด deck ดูนะครับ ถ้าหากเราไม่ทำเนี่ย ก็มีสิทธิ์โดน game loss นะในแข่งนะครับ อันนี้มีคนบอกมาด้วยนั่นเอง อีกความสามารถหนึ่งก็คือ ถ้าใน soul มีเกรด3เมื่อจบการต่อสู้ที่มันตีนะครับ counter blast 1ทิ้งมือ1 unlock การ์ดกี่ใบก็ได้ อันนี้มันไม่ได้บังคับว่า unlock ทั้งหมด จะ unlock สมมติมีการ์ดล็อก3ใบ เราสามารถ unlock แค่2ได้ แล้วก็จั่วตามที่ unlock มานั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อล็อกมาเสร็จเนี่ย แถวหน้า rear guard จะบวก 15,000 นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เพิ่ม wave การตีได้ แล้วก็เป็นท่าตีที่ตีแรงมากนะครับสำหรับพระเจ้านะครับ ใบถัดมาครับก็จะเป็น เกรด3ที่ผมบอกว่าเมื่อมีการล็อกเนี่ยมันจะบวก 5,000 แต่มันเป็น text con นั่นเอง พลังมันเลยลดได้นั่นเองนะครับ ถ้าไม่เห็นการ์ดโดนล็อกเนี่ย ความสามารถแรกก็คือมันจะบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่ล็อกเป็น skill con แล้วก็ อีก skill auto ช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อมันตี soul blast 1เอามือลงมาล็อก แล้วก็จั่ว1เอาไว้ทำ wave เพิ่มนั่นเองนะครับ และ แน่นอนครับเกรด3เราไม่ได้ใส่แค่นี้ เราก็จะใส่ใบนี้เพิ่มเข้าไปด้วย นะครับ นั่นก็คือ เกรออนนั่นเองนะครับสำหรับเกรออนเนี่ยที่อยู่ใน Deleter ถามว่าทำไมมาใส่ในนี้ เพราะว่า ผมเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงพระเจ้าไม่เคยขึ้นมือยากมากนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะขึ้นใบนี้ นะครับ ผมเลยใส่ใบนี้มาแก้ขัด นะครับ แน่นอนว่าความสามารถก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ใส่แค่ใบเดียวและอีกใบหนึ่งครับ นั่นคือ ใช่ครับบรันนั่นเองนะครับ ใส่มาแค่เอามาเป็น ride แรก เพราะว่าพระเจ้าในช่วง ride แรกเนี่ยจะไม่ค่อยเก่ง คือมันจะเก่งช่วง ride สองหรือว่าถ้า ride แรกแล้วคุณ soul charge ได้ soul charge เนี่ยแล้ว soul charge เกรด3เข้าอะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุณโชคดี คุณก็เล่นพระเจ้า ride แรกได้นั่นเองนะครับ แต่มันอยู่ที่ดวงนิดนึงนะ ก็จะใส่มาใบเดียว นะครับ list มันก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับพระเจ้าของผมนะครับ แล้วก็เรื่องของ gift ผมก็จะใส่เป็น force 2เนี่ยจะใส่มา3ใบนะครับ ถ้า เอาชัวร์ก็ใส่ 6 ก็ได้ ถามว่าทำไมใส่ 6 ในกรณีที่มัน ride ติดติดกันอะไรประมาณนั้นครับ มันจะได้มีมาใช้ไม่งั้นก็เดี๋ยวโดน loss นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็แน่นอนครับ force 1นะครับ ซึ่งใส่มาเท่านี้เลย ก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะครับ ถามว่าพระเจ้า เนี่ยควรเล่น force อันไหนก่อนสำหรับในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือ force 1นั่นเอง เพราะว่ามัน ได้พลังค่อนข้างดีนะครับ เคยลอง force 2แล้วคือ rear guard มันจะ wave แรก ๆ จะตีไม่เข้าถ้าเราไม่ต่อ boost แล้วถ้าเจอ trig ก็จะนิ่งมากเลยนั่นเองนะครับ ก็เลยใส่เป็นใช้ force 1เป็นหลักมากกว่า force 2เอามาใส่ เฉยๆนะครับ เอามากดดันหรือเอาไว้เจอบันก็ได้อะไรประมาณนั้นครับ ถ้าเจอบันเนี่ย force 2ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แต่โอกาสเจอก็จะน้อยส่วน combo เนี่ยก็ อาจจะเห็นในคลิปแล้วบ้างนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ซึ่ง deck เนี้ยจะเป็น deck ที่ ผมจัดแล้วเสถียรที่สุดแล้ว แล้วก็เล่น ค่อนข้างบ่อยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยในบล็อก 08 มันก็จะมีในส่วนของพระเจ้าอีกร่างหนึ่งซึ่ง ก็รอดูต่อไปว่าจะทำหรือเปล่านะครับ แล้วแต่อารมณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น list ของ ผมนั่นเองเป็นพระเจ้าของผมนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ และก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจ Facebook หรือเข้า Discord มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ